ครับผมโยผมเจเจนะครับผมเมื่อนี้เจเจจะมานำเสนอหลักนกเขาใหญ่นะครับผมอาจารย์โดยสำหรับคนที่งบบ่หลายนะครับผมอ่าก็ประมาณนี้นะครับผมอาจารย์ งานก็ถือว่า กับโอกับพ่อใส่ได้นะครับผมบ่บ่ได้สวยงามแบบหวือหวาหรูหรานะครับผมแล้วก็บ่ได้ขี้ลายแบบขี้ลายนะครับผมอาจารย์ สำหรับผมกับพ่อใส่ได้อยู่นะครับผมสำหรับคนที่งบน้อยนะครับผมอาจารย์ สำหรับคนที่งบน้อย อ่า ไอ <coughs> ตัวนี้เขาเอิ่นต้นอันปักทั้งหนามันนะครับตัวนี้จะอยู่ข้างหลังมัน เขาเอิ่นว่าเอียงวะ อ่ะตัวนี้อ่ะก็เป็นหลักนกเขาใหญ่นะครับผมอาจารย์หลักนกเขาใหญ่นะครับผมอาจารย์ ดูลายก็เป็นประมาณนี้นะครับผม นี่ จะเป็นประมาณนี้นะครับผมอาจารย์ ชุดละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับผมอาจารย์ อันนี้คือ ค่าส่งต่างหากนะครับผมอันนี้คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับผมอาจารย์ จะเป็นประมาณนี้ นะครับผมหรือว่าเชือกผูกขาก็มีอยู่นะครับอาจารย์เอาทีละอย่างก่อนเลยกันเนาะเอาอันนี้ก่อน มันเห็นชัดไหมสวยๆโอเคเนาะ
ชัด
อ่ายาวยาวประมาณบ่แม่นประมาณเนาะยาว ห้าจุดห้า นิ้วนะครับผมอาจารย์จะนี้มันนี่ ห้าจุดห้า นิ้วนะครับผม อ่าส่วน ส่วนตัวนี้ตัวข้างหลังนี่ตั้งแต่ ปิลิตมันหอดมองเนี่ยหกนิ้วนะครับผมครับผมกับต่อนะครับอาจารย์หายมีคนโทรมานะครับผมหอดหอดลักตัวนี้แล้วต่อไปจะมีมารีวิวอ่า ชุดผูกขานะครับผมอาจารย์ครบเซตนี่นะครับผมครบเซต เป็นประมาณนี้ อ่านะครับผมแบบนี้จะอยู่ที่ชุดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับผมอาจารย์มี สายหนาแล้วก็ ลูกหมุน ลูกหมุนตะกัวลูกปัดนะครับผมอาจารย์อ่าแต่ว่าบ่บ่ผมบ่แนะนำให้ใส่ยาวปานนี้หรอกครับผมอาจารย์เอาใส่มัดจักซ้ำนี่ก็พอนะครับผม ของผมเองผมจะใส่อยู่ซ้ำนี่แต่อันนี้เพื่อบางคนเพิ่นอยากใส่ยาวเนาะผมก็เลยเฮ็ดเพื่อไว้สำหรับคนมักยาวนำนะครับผม คนมักตัดออกตัดเข้านะครับผมอาจารย์ นี่ จะเป็นประมาณนี้นะครับผม หรือว่าผู้ใดอยากแยกอ่าเฉพาะสายหนาอย่างเดียวก็ได้นะครับผมเดี๋ยวนะ สายหนาอย่างเดียวก็ได้นะครับผมอาจารย์นี่ เส้นละห้าสิบนะครับผมอาจารย์สำหรับสายหนานะครับผมอ่าส่วนตะกั่วก็มีนะครับผมอยากแยกตะกั่วก็ได้นะครับผมอาจารย์นี่ตะกั่วนะครับผมอันละสิบบาทเนาะครับผมนี่ ส่วนอ่า อันทั้งท่อนเพิ่นลูกหมุนแยกลูกหมุนก็ได้นะครับผมอาจารย์ อันละสามสิบห้านะครับผมชิ้นละสามสิบห้านะครับผม โอเคนะครับเพื่อมีอาจารย์ท่านใดอยากได้แบบแยกเอาไปขายยังจังไหนก็ลองโทรมาพูดคุยสอบถามได้เลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นลัก พเนียดพเนือดนกเขาคงเขาแขกเขาใหญ่เขาใหญ่ สุดผู้ค้าทุกมีนะครับผมอาจารย์ขั้นขั้นอาจารย์สนใจลองโทรมาพูดคุยสอบถามได้เลยนะครับผมสวัสดีครับอาจารย์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จิตเจนด้วยครับสวัสดีครับ
อ๋อจอย เพื่อนเจ้า
สามกุกป่าร้อยครับผมเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะ